สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้มาทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ มีส้มตำแซ่บๆ มีลาบนะคะ ทั้งลาบดิบลาบสุกเลยค่ะ มีลวกผักจิ้มแจ่วด้วยนะคะทุกคน วันนี้เป็นมื้อพิเศษค่ะ แซ่บๆค่ะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ ทำง่ายๆแบบบ้านๆ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ มื้อเที่ยง แซ่บๆค่ะ มีเมนูปลานิลนึ่งด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆทานกันหรือยังคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงมือทานก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ